เราจะปฏิบัติตัวต่อพระสงฆ์อย่างไร ในยุคที่ประชาชนเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ฟังธรรมะให้เป็นเรื่องง่ายไปกับเรา แสงธรรมนำใจ วันนี้อยู่กับผมป่านและคุณวิน ผู้ที่ศึกษาเรื่องพระพุทธศาสนาเข้าถึงแก่นแท้อย่างลึกซึ้งทั้งคู่เช่นเคย
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน
คุณวินครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาป่านเจอข่าวในโซเชียลมีเดียเยอะมากเลย ทั้งเรื่องพระสงฆ์ที่ประพฤติไม่เหมาะสม ทั้งเรื่องเงินทอง เรื่องสีกา มันทำให้คนทั่วไปอย่างเราๆรู้สึกสับสน แล้วก็เริ่มตั้งคำถามว่า เรายังควรจะศรัทธาในพระสงฆ์อยู่ไหมนะ หรือบางทีก็เผลอไปเหมารวมว่า พระสมัยนี้ไม่ดีเลย คุณวินมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับคุณปาน เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจนกลายเป็นความรู้สึกร่วมของคนในสังคมไปแล้วนะครับ และมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะถ้าเราเหมารวมทั้งหมด ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็อาจจะสั่นคลอนไปได้
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาคุยกันในประเด็นนี้กันดีกว่าครับ ในมุมมองทางพุทธศาสนา พระสงฆ์คืออะไรครับ
ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงเปรียบพระสงฆ์ว่าเป็นเนื้อนาบุญครับ คือเป็นผู้ที่สละทางโลกออกบวชเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม และเป็นผู้สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้กับฆราวาส
คำว่าเนื้อนาบุญนี่เข้าใจง่ายเลยนะครับ เหมือนเป็นพื้นที่ที่เราจะหว่านเมล็ดบุญลงไป แต่ถ้าเนื้อนานั้นไม่ดีล่ะครับ หว่านไปแล้วจะได้ผลบุญไหมครับ
นั่นแหละครับเป็นคำถามที่หลายคนสงสัย ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านทรงตอบเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ ท่านสอนว่าการทำบุญกับการสงเคราะห์นั้นแยกกัน ถ้าเราทำบุญให้กับบุคคล บุญนั้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเจตนาของเรา ที่ตั้งใจจะทำบุญและการปฏิบัติตัวของบุคคลนั้น
แสดงว่าถ้าเราถวายปัจจัยให้กับพระสงฆ์รูปหนึ่งด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของเรา บุญนั้นก็สำเร็จแล้วครับ
ใช่ครับ บุญนั้นสำเร็จแล้วในส่วนของเจตนาของเรา และในส่วนของพระสงฆ์รูปนั้น ถ้าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บุญก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปอีก แต่ถ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติตัวดีอย่างที่เราคาดหวัง ผลกรรมของท่านก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่ได้ทำให้เจตนาอันบริสุทธิ์ของเราหายไปครับ
ถ้าเราเจอพระที่ทำตัวไม่ดีจริง ๆ อย่างที่มีข่าวไปบ่อย เราควรทำอย่างไรครับ เรายังควรจะไหว้หรือทำบุญกับท่านอยู่ไหม
อย่างแรกเลยครับ เราต้องแยกแยะให้ได้ก่อนว่า เราไหว้หรือทำบุญกับอะไร เราไหว้ผ้าเหลือง เราไหว้ในความเป็นสงฆ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้สละทางโลก เพื่อสืบทอดพระศาสนา ไม่ใช่ไหว้ที่ตัวบุคคลครับ
อันนี้เป็นหลักคิดที่ดีเลยนะครับ
ครับ และเมื่อเราเห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สิ่งที่เราไม่ควรทำคือการเหมารวมและจัดสิน เพราะในพระพุทธศาสนายังมีพระสงฆ์ที่ดีงามอีกมากมายที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นเราควรจะทำอะไรได้บ้างครับ
พิจารณาเป็นรายบุคคล พระแต่ละรูปมีศีลและการปฏิบัติไม่เท่ากัน ถ้าเรารู้ว่าพระรูปไหนไม่เหมาะสม เราก็อาจจะเลี่ยงที่จะทำบุญกับท่าน แต่เราก็ไม่ควรไปตัดสินหรือประจานท่าน เพราะนั่นจะเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเราเองครับ พึ่งพาหลักคำสอนเป็นหลัก สิ่งสำคัญที่สุดคือการยึดถือเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง พระสงฆ์มีหน้าที่เป็นผู้ชี้ทาง แต่เรามีหน้าที่เดินตาม เราไม่จำเป็นต้องเอาพระสงฆ์ทุกรูปมาเป็นแบบอย่าง ถ้าเรารู้สึกว่าท่านไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีครับ ให้ความสำคัญกับพระดี เราควรสนับสนุนและให้ความสำคัญกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริง ๆ อาจจะเริ่มต้นจากวัดใกล้บ้าน ที่เราเห็นว่าท่านมีวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส การทำบุญกับท่านจะเป็นการส่งเสริมให้ศาสนาเจริญงอกงามต่อไปครับ
วันนี้คุณวินได้ให้ข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยนะครับทำให้ป่านและผู้ฟังหลาย ๆ ท่านน่าจะเข้าใจมากขึ้น ว่าการที่เราเจอพระสงฆ์ที่ไม่ดี ไม่ได้แปลว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีครับ
ใช่ครับ พระพุทธศาสนายังคงงดงามและบริสุทธิ์เสมอ แต่ผู้ปฏิบัติอาจจะยังไม่สมบูรณ์พร้อมทุกคน เหมือนกับที่เรามีคนดีและคนไม่ดีในทุกวงการนั่นแหละครับ
ขอสรุปง่าย ๆ ว่าเราอย่าปล่อยให้ความศรัทธาของเราต้องสั่นคลอน เพราะการกระทำของบุคคลเพียงไม่กี่คน แต่ให้ยึดมั่นในหลักคำสอน และสนับสนุนพระสงฆ์ที่ดีงามครับ
ถูกต้องเลยครับ การแยกแยะได้จะทำให้ใจเราสงบไม่ว้าวุ่นไปกับกระแสข่าว และสามารถทำบุญได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ต่อไปครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณวินมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาให้แสงสว่างกับเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกับแสงธรรมนำใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าหากชอบคลิปดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย